สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอ้ายแสนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามากินยำวุ้นเส้นพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ โลดพี่น้อง มื้อนี้ ง่ายๆ บ้านๆ สบายๆ เลยพี่น้อง ยำวุ้นเส้นกับยอดผักกะเฉดพี่น้อง ยำวุ้นเส้นกับยอดผักกะเฉด เอาจั่งซี้เลยมื้อนี้ <laughs> ง่ายๆ เลย มา แซ่บๆ เลยพี่น้อง บาดนี้ ง่ายๆ จั่งซี้ละ กินกับยอดผักกะเฉดเนี่ย เอาจั่งซี้เลยพี่น้อง แซ่บอยู่ตัว <laughs> ถือเอาแบบง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งสิโลด แบบง่ายๆ แบบเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ได้ใส่พริกหลายปานใดก็เลย สีสันกระแจะ <laughs> แต่แซ่บอยู่ เอาง่ายๆ ที่รส แบบบ้านๆ ง่ายๆ ที่ละ นำเด้อ เอาง่ายๆ สิล่ะ เบิดตัวละ เบิดถาดอีหลีพี่น้อง ง่ายๆ ดีแหละ แซ่บคือกันตัวละ ได้ที่อยู่ แซ่บได้ที่อยู่ เบิดเกลี้ยงตับ แมงหมี่ตอมตา เบิดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงตับมื้อนี้ แซ่บ ครับ ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องอ้ายแสน ชาแนลนะครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆ ปังนะครับเด้อ คลิปนี้อ้ายแสนลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ